วันนี้ก็ถึงเวลานัดลูกค้าแล้วนะครับ วันนี้ช่างใหญ่กับช่างน้อยจะมาเปลี่ยนบานเฟี้ยมมาเป็นบานเลื่อนกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้ถอดบานเฟี้ยมออกแล้วนะครับ ครับ ก็นำมาเรียงๆกันนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ยึดบานเฟี้ยมให้ติดกันนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ พอช่างยึดเสร็จนะครับ ก็ได้ทำการยกขึ้นตั้งเลยนะครับผม วันนี้ก็มาเจอแดด อากาศก็จะร้อนๆประมาณนี้ครับ จัดไปครับ ความร้อนไม่ถึงตายหรอกครับ แค่นี้จิ๊บๆทนได้ ตอนนี้ก็ยกบานขึ้นเลยครับ ตอนนี้ก็จะกลายเป็นบานเลื่อนแล้วนะครับ จากบานเฟี้ยมก็สามารถทำได้ครับ ตอนนี้ก็จะเลื่อนสะดวกสบายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ขันน็อตขันรางแขวนให้เข้าที่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ อัดกาวยาซิลิโคนแดบนิดๆหน่อยๆก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองมาเทสกันเลยครับผม ตอนนี้ก็เป็นบานเลื่อนแล้วนะครับ ลูกค้าต้องการไว้จอดรถในบ้านนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ตามใจลูกค้า ลูกค้าสั่งมาช่างจัดให้ ช่างใหญ่
เต็มที่เลยครับผม